นิทานชาดกเรื่อง ช้างเผือกกับเงาแห่งความแค้น ณ ป่าหิมพานต์ในฤดูแล้งเงียบงันเป็นพิเศษ ใบไม้ร่วงหล่นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความเปลี่ยนแปลง ช้างสุเมธเดินผ่านลำธารแห้งขอดด้วยจิตสงบ เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไม่สมดุลในผืนป่า เหมือนเงาแห่งความทุกข์กำลังเคลื่อนไหว พญาเสือดำอัคนีเคยเป็นนักล่าผู้สง่างาม แต่หลังจากสูญเสียลูกเมียจากกับดักมนุษย์ เขาเปลี่ยนเป็นสัตว์เงียบขรึม เต็มไปด้วยความแค้น เขาเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีความยุติธรรม และความเมตตาเป็นเพียงภาพลวงตา เขาเฝ้าดูสุเมธมานาน เห็นช้างเผือกช่วยเหลือสัตว์ป่า แจกน้ำจากงวงให้สัตว์กระหาย และสอนธรรมะให้ลูกนกที่หลงทาง อัคนีรู้สึกทั้งโกรธและสับสน ทำไมสัตว์ใหญ่จึงไม่ใช้พลังเพื่อครอบครอง ในคืนเดือนดับ อัคนีซุ่มโจมตีสุเมธที่ริมหน้าผา เสียงคำรามสะท้อนก้องไปทั่วป่า แต่สุเมธไม่ตอบโต้ เขาเพียงกล่าวว่า ข้าไม่ใช่ศัตรูของท่าน ข้าเพียงเป็นเงาสะท้อนของสิ่งที่ท่านเลือกจะเห็น คำพูดนั้นเหมือนสายลมพัดผ่านใจอัคนี เขาเห็นภาพลูกเมียในแววตาของสุเมธ เห็นความเจ็บปวดที่ตนเองแบกไว้ และเริ่มสั่นไหว สุเมธพาอัคนีไปยังบึงแห่งการให้อภัย สถานที่ที่สัตว์ป่ามาแสดงความเสียใจและปล่อยวาง เขาเล่าเรื่องอดีตของตนเอง เคยถูกมนุษย์ล่า เคยสูญเสียแม่ แต่เลือกให้อภัยเพื่อไม่ให้ความทุกข์สืบทอด อัคนีร้องไห้เป็นครั้งแรกในชีวิต น้ำตาไหลลงบึง กลายเป็นดอกบัวสีดำเบ่งบาน สัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงจากความมืดสู่แสงธรรม อัคนีกลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งเงา คอยช่วยสัตว์ที่หลงทางในความทุกข์ ส่วนสุเมธยังคงเดินทางไปทั่วป่า สอนธรรมะด้วยงวงและใจ สัญลักษณ์ ใบไม้ร่วง ความไม่เที่ยง บึงแห่งการให้อภัย การปล่อยวาง ดอกบัวสีดำ ความเปลี่ยนแปลงจากความเจ็บปวด เงาในป่า ความทุกข์ที่ยังไม่ถูกเยียวยา หลายปีผ่านไป หลังจากอัคนีละทิ้งความแค้น และกลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งเงา เขาใช้ชีวิตอย่างสงบในป่าหิมพานต์คอยช่วยเหลือสัตว์ที่หลงทางในความทุกข์ และสอนธรรมะผ่านการกระทำ แต่วันหนึ่ง กลุ่มมนุษย์กลับเข้ามาในป่าอีกครั้ง พร้อมอาวุธและกับดัก พวกเขาเป็นนักล่าที่ต้องการเสือดำเผือก ซึ่งเล่าลือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังเหนือธรรมชาติ อัคนีเห็นมนุษย์จากยอดเขา เขาจำกลิ่นและเสียงได้ เป็นกลุ่มเดียวกันที่เคยพรากครอบครัวเขาไป ความเจ็บปวดเก่าผุดขึ้นมาเหมือนเงาในใจ เขาลงจากเขาอย่างเงียบงัน และยืนขวางทางนักล่า โดยไม่คำราม ไม่แสดงอำนาจ เพียงจ้องตาด้วยแววตาแห่งความสงบ ข้าเคยเป็นเงาแห่งความแค้น แต่วันนี้ ข้าขอเป็นเงาแห่งการให้อภัย นักล่าคนหนึ่ง ชายชรา จำอัคนีได้ เขาเคยเป็นผู้ยิงลูกดอกใส่เสือดำเมื่อหลายปีก่อน เขานิ่งงัน น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว สุเมธปรากฏตัวจากด้านหลัง พร้อมกล่าวธรรมะว่า ทุกชีวิตล้วนเคยหลงทาง แต่เมื่อเงาแห่งการให้อภัย บรรจบกับแสงแห่งปัญญา โลกก็เปลี่ยนได้ นักล่าทั้งกลุ่มวางอาวุธลง และขอขมาอัคนี พวกเขาเปลี่ยนจากนักล่า เป็นผู้ดูแลป่า สร้างศาลาแห่งการปล่อยวาง ที่ริมบึงแห่งการให้อภัย เพื่อให้สัตว์และมนุษย์มาเรียนรู้ร่วมกัน อัคนีกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลง จากผู้ถูกทำร้าย สู่ผู้ให้อภัย จากเงาแห่งความแค้น สู่แสงแห่งเมตตา คาน ยอดเขา การมองเห็นจากมุมสูงแห่งปัญญา ศาลาแห่งการปล่อยวาง พื้นที่แห่งการเรียนรู้ร่วมกัน เสือดำเผือก การหลอมรวมความมืดและแสง การจ้องตาโดยไม่คำราม การเผชิญหน้าด้วยสติ